นี่ไข่นะครับเนาะ
ไข่เต็มต้อง
ครบดังตับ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 นี่ <laughs> ล้ำขนาดนี้
ไข่หม้อขนาด
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยครับ ผมก็จะไปตลาดนัดตอนเย็นของบ้านม่วงชุมอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับ วันนี้ก็จะไปตามหา จิ้งหรีดจะเอามาทอดครับท่านผู้ชมครับ จะหาจิ้งหรีดไข่มาทอดครับท่านผู้ชม นี่บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับท่านผู้ชมครับขี่มอเตอร์ไซค์มาครับก็ผ่านสวนยางผ่านทุ่งนามาครับ ก็อีกประมาณ2 กิโลเมตรก็จะถึงแล้วนะครับ ห่างจากบ้านผมก็ประมาณ5 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็เข้าหมู่บ้านป่าสักอำเภอภูซางครับ บ้านม่วงชุมก็อยู่เลยบ้านป่าสักไปเองนะครับ มาถึงทางแยกแล้วนะครับ ครับแยกตรงโน้นก็ไปอำเภอภูซางนะครับ ครับผมก็จะมาทางนี้ครับ ก็เหลือระยะทางไม่ไกลแล้วนะครับ อยู่ที่บ้านป่าสักอยู่นะครับตอนนี้ครับ อยากดูป้ายใหญ่ๆนะครับ ยินดีต้อนรับสู่น้ำตกภูซางครับจากตรงนี้ก็ไปไม่ไกลนะครับไปภูชีฟ้าได้นะครับ นะครับก็เหลืออีกประมาณ500 เมตรครับจะถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศเย็นๆสบายครับ ฝนตกมาก่อนหน้านี้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ เย็นสบายๆครับตอนนี้ครับ ฝากรถด้วยเหรอครับ ฝากรถด้วยเหรอครับ ครับเดี๋ยวผมเอาตังค์มาให้เนาะ อ๋อครับ ขอบคุณครับ ครับมอเตอร์ไซค์ฟรีครับแต่รถปิกอัพนี้ เก็บตังค์ครับครับผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินเข้าทางนี้นะครับมีทางเข้าอยู่2 ทางนะครับฝั่งโน้นกับฝั่งนี้นะครับ จะเดินวนเป็นรูปตัวยูนะครับท่านผู้ชม ตลาดนัดคลองถมบ้านม่วงชุมอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับ จะมีทุกวันพุธนะครับวันนี้ผมมาตรงกับวันพุธนะครับ จะมีแยกข้างหน้าโน้นนะครับท่านผู้ชมสามารถเดินทางไปน้ำตกภูซางได้นะครับอีก5 กิโลเมตรนะครับ นะครับผู้คนก็มา ซื้อของกันเยอะนะครับดูมอเตอร์ไซค์จอดครับ แล้วก็ รถปิกอัพนะครับ จอดข้างทางนะครับ เมื่อกี้ผมจอดตรงโน้นนะครับก็เก็บค่ารถด้วยนะครับแต่มอเตอร์ไซค์ไม่เก็บนะครับ ครับเดินทางเข้าข้างในแล้วครับไปดูครับ ตรงนี้ก็ขายอาหารกันนะครับ
60อันน้อย
ต่อเนาะแม่เนาะ ต่อเดี๋ยวออกแล้วครับเนาะ
ออกเหมือนละเนาะ
ครับนอเนาะครับนอไรเนาะ
ต่อกับนอ 10 บาท 10 บาทเจ้า
ครับตามหาจิ้งหรีดครับยังไม่เจอนะครับท่านผู้ชม ไฟม้วนก็ครับแม่ โอ้นั่นก็ซื้อพริกนี่ไป ยังหมดเดี๋ยวถ้าหมดจะมาอุดหนุนไหมครับ <laughs> ป้าเสียงดีตามแล้วในน้ำพริกนะ <laughs> โอ้หันตอนหม้อขนาดเนาะ นี่เนาะแม่เนาะน้ำพริกตอนเนาะ ถ้าบอกเพชรได้ก็นี่ใส่หน่อย สหารนั่นแหละก็จิ้งหรีดนะ
เห็นฮะละเก็บแล้วกันฮะน่ะ
เออไม่รู้ เก็บนะป่ะ โอ้จะเริ่มเก็บแล้วเนาะโอ้ <laughs> อยู่นี่ ครับเจอแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ที่นี่มีจิ้งหรีดขายครับไม่ขายอย่างอื่นนะครับขายจิ้งหรีดครับขายจะได้ครับป่ะ
ขีด25 บาท
ขีด25ครับท่านผู้ชม กิโล200นะครับขีด25 บาทนะครับถ้า1 กิโล200นะครับ ใครคือตัวก็แม่ ผมขอกำได้ก่อน ใครกำพ่อบ่ได้นะ มันบอกครบกะ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมครับ เย็นนี้มาตามหาจิ้งหรีดครับจะเอาไปคั่วครับ จะเอาไปคั่วเอาไปทอดครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเก็บแล้วนะครับนี่ครับเพราะว่าผมมาก็6 โมงเย็นแล้วนะครับ นี่ครับเยอะมากครับท่านผู้ชม เป็นจิ้งหรีดไข่นะครับนะครับให้ดูครับ นี่ครับ จิ้งหรีดไข่นะครับ เดี๋ยวรอคุณพ่อเก็บร่วมก่อนนะครับเดี๋ยวก็ซื้อนะครับ ขายอยู่ที่ตลาด การเนี่ยก็ปอในชื่อมัน
ตลาดบ้านม่วง
ตลาดนัดบ้านม่วงเนาะ
ตลาดบ้านม่วงครับ ม่วงชุม ตลาดนัดม่วงชุม
ได้ดื่มน้ำวันหลังนะคะ
ตลาดนัดม่วงชุมวันพุธเนาะ
วันพุธวันเสาร์มี2 วัน
อ๋อมีวันพุธกับวันเสาร์ครับท่านผู้ชมพ่อมาขายนี่ตลอดเลยครับ
ครับขายตลอดครับ
อ๋อครับ
ไม่ใช่รถส่งครับเนาะ
มาหาจิ้งหรีดคั่วมาตรงนี้ได้นะครับจิ้งหรีดเอาไปคั่วเอาไปทอดครับ
แต่มันตกอยู่ 330
เป็นจิ้งหรีดไข่นะครับ อันนี้ก็ขายรางวัลที่หนึ่งครับ ขายรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งก็ขายจิ้งหรีดก็ขาย
ฮะ
นะครับ
เอาหมดแหละ
น่าสนใจครับรางวัลที่หนึ่งมีทั้ง12 ล้าน18 ล้านมีนะครับ
ใช่อันเดียว
เขต25เลยป่ะ ครับผมเอา
2 เขตก็ได้
4 ขีดอ่ะครับ
ครับ
เพราะนั่นแม่ซื้อไป2 ขีด เหมาะ
อันนี้มันเป็นจิ้งโกงนะเปลี่ยนเป็นจิ้งเลียดพันจิ้งโกง
อ๋อนี่
ถ้าจิ้งเลียดนี่มันจะแข็ง
อ๋อจิ้งกุง
นี่ครับพันจิ้งโกง ครับครับ
เอาขายให้เปิดก่อนก็ได้ครับ
เนาะ
ครับครับ อ่ะนึกว่าจิ้งหรีดอ่ะ แต่อร่อยครับท่านผู้ชมเอาไปคั่วครับ ผมเคยซื้อไปคั่วไปทอดนะครับ ใครกินอร่อยเลยนะครับนี่ครับ
จิ้งหรีด
ขายให้เปิดก่อนก็ได้ครับ
จิ้งโกง ถ้าทองดำทองแดงมันจะถูก
อ๋อนี่เป็นพันธุ์อย่างครับป่อ
พันจิ้งโกง
จิกกุง
จิ้งโกง
มันเหาบอกว่าจิ้งหรีดหมดเนาะ
อ๋อที่เหตุอย่างเดียว
ว่าจิ้งหรีดอย่างเดียวล้ำอย่างเดียวเนาะ กินมันอย่างเดียว
ตอนนี้มันเราเลี้ยง3 เดือนก่อนนี่นะ
โอ้เป็นโตละ
เอาไปยัง
เอาละ เรื่องกี่เดือนก็ป่อ
3 เดือน
3 เดือนนะครับกว่าจะ
นี่ผมเลี้ยง 3 เดือน
ใหญ่มาเจ้นะครับ
ถ้าก็ได้ขายใน3 เดือนแต่ถ้าจิ้งหรีดในเรื่องเดือนกึ่งนะ
อ๋อนี่เป็น จิกกรุง
นี่มันจิ้งโกงจิ้งโกงเล่นใหญ่จ้าน้อย
ถ้าเป็นจิกกรุงนี่จ้ามน้อยเนาะ
จ้าน้อย
นะครับรอให้พ่อขายให้ ลูกค้าก่อนนะครับ เจอแล้วครับเมื่อวันก่อนมาไม่เจอนะครับวันนี้เจอแล้วครับ เอา4 ขีดครับ
เขตเนาะ
นึกว่า4 ขีดกับรถเขาอยู่กันครับ
รถถึงร้อย
เพราะว่าเก้าก็
เสียเหอะเสียให้อยู่เสียให้ครับ
แถมเนาะครับเนาะ
ให้5 ขีดไปเลย
5 ขีดไปเลยครับขอบคุณครับ
ขีดลอยไปเลย
ครับครับ
มันยังก็ มันจิ้งโกง จิ้งหรีด
จิกโลงเนาะผมหันผมนึกว่าจิ้งหีดจิกอะนี่นะ
อย่างเดียว
เอาไปคั่วเนาะ
ที่เห็นมันมี4,000
ขายขีดจะได้
ขีด25ครับ มันมีสี่พัน มีพันสะเด้ง
อ๋อครับ
ทองดำทองแดงอันนี้พันจิ้งโกง
นี่พันจิ้งโกรงนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ครับพันจิ้งโกง ครับนี่พันจิ้งโกง
มีหลายพันนะครับ ถ้าผมเห็นผมว่าจิ้งหีดเนาะนี่ นี่ครับ
<laughs> ถ้าทองดำทองแดงมันจะแข็ง
นี่เป็นจิ้งโกรงนะครับ จะโตช้าแหละป่ะ
ที่เขาขายตัวชาติที่เขาขายทองดำทองแดงเนี่ยคือ มันขายได้เพราะเรื่องเดือนกึ่งเดือนฮะเดือนกับ30 วันเดือน15 วัน
โอ้ก็กัน
แต่อันนี้มันเรื่อง3 เดือนมันใหญ่จ้ากว่ากันแต่มันกินอร่อยกว่ากัน
นะครับ
อันนี้ นี่มันไข่
นี่ใครนะครับเนาะ
ไข่เต็มต้อง
ครบดังตับแป๊บตับแป๊บนี่ <laughs> ล้ำขนาดนี้
ไข่หม้อขนาด
โอ้ทำไป ทักหน่อยหน่อย
นะครับผมซื้อ100คุณพ่อใจดีครับพ่อค้าใจดี ทั้งแจกทั้งแถมครับ
เออ105 110ปลายก่อน <laughs> เฮียเฮีย
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แสนครับ
วันนั้นแม่ซื้อไป
ท้องใหญ่นะนี่เนาะ
มันดีกินล้ำดีไหนเลย ปิกมาซื้อแหมกำหนึ่งหัวป้าเลย
พันนี่นะโอ้มีที่ไหนแถวนี้ตามแม่นะ
นี่เรื่องตอนเดียวนะ
แม่อยู่ไหนครับ
แม่อยู่ตรงกล้วย
ถุงกล้วยเหรอครับ
ของกล้วย คนอื่นเขาจะเลี้ยงทองดำทองแดงมันพันใหญ่
แต่เหมือนมากำมาด้วยแม่ซื้อไป 2 ขีด
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ก็น้อยนะครับ เลยมาพอหลายเตือแล้วบอกป้า วันนี้ลงมาพอเลยนะลูกสวนมากระจายมา
มันพูดถึงมาตลอดแต่วันเสาร์เลยถ้าฝนตกมันจะได้มาเนี่ยนะ
อ๋อครับวันนี้ก็ตกอยู่นะเนาะ
เออตกแต่มาเข้ามาก่อนแล้วนะ <laughs>
ใช่ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ตกน้อยๆก็ได้
โอ้รางวัลที่หนึ่งก็ขาย
เจ้า อันนี้18 ล้าน
โอ้
12 ล้าน6 ล้าน
เจ้า
นี่ครับนี่12 ล้านครับนี่18 ล้านครับ อันนี้100ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ได้
จิกโลงนะครับจิกโลง
เออ
คุณพ่อขายอยู่ที่ตลาดนัดบ้านม่วง
เนาะ
อำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ ทุกวันพุธทุกวันเสาร์นะครับ ท่านผู้ชมก็มาแวะซื้อได้นะครับ ผมก็ตามหาครับเลิกจากสวนมาก็ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยครับ
ขายทุกวันพุธ
ขายทุกวันพุธนะครับคุณพ่ออยู่บ้านทุกกล้วยเลยครับไปซื้อที่บ้านได้ก็พ่อ
ได้ครับได้เอาหนึ่งกล้วยก็ได้
ได้กะได้กะ
อ๋อครับอ๋อพ่อ
ได้ว่า มันมีใครมันขายตัวใคร
มีใครขายด้วย
ใครขาย
มา
อ๋อพ่อบอกเบอร์โทรฮะ FC จิมเตียเปิ่นไปซื้ออยู่บ้านเนาะ
เนาะ เบอร์ของปอเดชเนาะครับเนาะ 080ปอเดช
ปอเดช ปอเดชนะครับ
ปอเดชถุงกล้วย
ครับ
เบอร์โทร 0806076180นะครับเนาะ
ครับเบอร์โทรผมก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ท่านผู้ชมก็อยู่ที่อำเภอภูซางก็ โทรหาปอผมได้นะครับ
โทรหาได้
ถ้าจะสะดวกก็มาแอลแต่กาบรรพุธนี้
มาพูดนี่ทุกพูดเลย <laughs> พูดเลย
หาทุกพูดเลยนะครับ พ่อใจดีครับ
แถมเหมือน
ทั้งแจกทั้งแถมนะครับ ใจดีครับ แล้วก็ขายอัน12 ล้าน
ขาย12 ล้านตัว
18 ล้านด้วยครับ นี่ครับขอบคุณครับปอครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณครับแม่ครับ
นอนอยู่ไหนก็ไหนวันไหน
ผมอยู่กับน้อยนะครับ
น้อยอ๋อ
นะครับได้จิกโกงแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เดินตรงนี้ไปอีกสักรอบก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ที่ผมตามหาจิ้งหรีดนะครับ วันนี้จะไปคั่วนะครับวันแรกนี้ครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ